ทำไมเราต้องฉีดวัคซีน HPV กัน รู้จักวัคซีน HPV กันไหมคะ Human Papilloma Virus Vaccine ค่ะ ซึ่งวัคซีนตัวนี้สามารถที่จะป้องกันการเกิดโรคมะเร็งปากมดลูกในผู้หญิงนะคะ เพียงแค่ฉีดในช่วงเวลาที่เหมาะสม ช่วงเวลาที่เหมาะสมคืออะไรก็คือก่อนมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกค่ะ ก็ประมาณช่วงอายุ เก้า ปีนะคะ จนถึงอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีเนาะ แต่จริงๆแล้วก็มีข้อมูลการศึกษาว่ายังเป็นวัคซีนที่มีประโยชน์จนถึงในวัยอายุประมาณ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปก็มีนะคะ และที่สำคัญนะจ๊ะ ไม่ใช่แค่ในสาวๆนะจ๊ะ ผู้ชายเองก็สามารถฉีดวัคซีนตัวนี้ได้นะคะ เพื่อป้องกันโรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ นอกเหนือจากนั้นคนที่ภูมิต้านทานต่ำนะคะ คนไข้ที่ตรวจโรคแล้วเจอเป็น เอช ไอ วี นะคะ สามารถที่จะมาฉีดวัคซีนตัวนี้เพื่อป้องกันการเกิดโรคมะเร็งปากมดลูกหรือว่าโรคหูดหงอนไก่ที่อาจจะแฝงมาระหว่างที่เราติดเชื้อก็ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเอาผลตรวจมาให้หมอดูก่อนดีกว่าค่ะว่าเราฉีดได้หรือไม่ มาปรึกษาได้ที่ Anjali Clinic นะคะ